สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะนางยักษ์ให้น้องหยกนะคะ เพราะว่าน้องหยกคุณครูแจ้งมาว่าให้แข่งขันการแต่งกายนะคะ วันสุนทรภู่นะคะ คุณครูแจ้งว่าให้แต่งกายนะคะ เหมือนตัวละคร ในละครนี้นะคะ ใหม่ก็เลยหาคิ้วหาไอ้ที่ใส่ไอ้เนี่ยเหมือนนางยักษ์อ่ะไม่มีนะคะ ก็เลยต้องแกะเอามานะคะ ดูจากภาพแล้วก็แกะเอานะคะ ทั้งวันเลยค่ะ กว่าจะออกมาได้สวยนะคะ ตอนนี้เราก็มาแต่งตัวให้น้องหยกกันนะคะ เพื่อที่จะเข้าแข่งขันกันนะคะ มาชมกันนะคะ ว่าน้องหยกจะได้รางวัลอะไรนะคะ
นี่นี่นี่กำหนดตัวเลยใส่ชุดสีแดง เออ น้ำมันมีติดเข้าอะกะน้ำมันมีติด
เข้าเลย ไป
ก็ตัดชดตูดแล้วเลย
ไป
สุดนะ
ตรงได้
มีเยอะเออ
ตรงนี้ตรงโต๊ะอย่างตรงไหน
วันที่สาวเก้าเออ วันที่สาวเก้า
จะเข้าไปเสื้อ
เออเปลี่ยนหมดแล้ว
ผมก็หนึ่งตรงไหนนะ ไอ้ที่พวกฝั่งนั่นน่ะนี่นั่นดู
ไหนมาดู
จับแต่งตัวนางนะคะ ก็จะเสร็จได้นะคะ ดูไม่นิ่งเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปเดินแบบกันแล้วค่ะ
น้องๆอาจจะมีร้องไห้เพราะตื่นเวทีไม่เป็นไรลูกมาเลยมาลูกมาเลยครั้งแรกมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะเดี๋ยวปีหน้าเราเอาใหม่ นางยักษ์คุณไม่รอผ้าไพมณีเลยนะ ใช่ไหมไม่รอผ้าไพมณีเลยนะจ๊ะผ้าไพมณีมาจับมือหน่อยง้อกันหน่อย ง้อกันหน่อยเดี๋ยวเขางอนแล้วเนี่ย ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันเออโอเคลูกแค่นี้ก็ชื่นใจละกับเด็กวัยขวบกว่าเนาะไปจ้า อ่ามาเลยไปยกมากันลูกไปยกมาใจเคเคกันลูก เคหยุดก่อนลูกเคหยุดก่อนแป๊บนึงรอสาวก่อน รอนางยักษ์น้อย ยิ้มหวานกัน
ได้รางวัลที่สองดีใจไหมคะลูก ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจมากไหมคะ ค่ะ
ก็
<laughs> คิ้วไม่หายแต่ไอเนี่ยหายหมดละ โอ้โอ้โอ้
คลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้น้องๆได้เรียนรู้ประสบการณ์ การแต่งกายอะไรต่างๆค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่สงค่ะ